ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ pongsiri channel นะครับก็ เป็นช่องแห่งสาระความรู้ความบันเทิงและงาน ดี ไอ วาย นะครับ ก็เพื่อนๆจะรู้จักกันในนามของผู้จัดทำก็คือแอมนะครับที่รับซ่อมไมค์ modify ไมค์ต่างๆนะครับก็วันนี้เราจะมาทำ วิดีโอแนะนำการเปลี่ยนสายนะครับการเปลี่ยนสายของ ไมค์วิทยุรับส่งนะครับ แบรนด์ Vertex Standard นะครับรุ่นของไมค์ก็คือ เอ็ม เอช หกเจ็ด เอ แปด เจ นะครับก็อาการคือสายแตกชำรุด ตามนี้เลยนะครับสายแตกชำรุดตามนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีขั้นตอนเช่นไรบ้างนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับขั้นแรกเราก็ต้องถอดประกอบนะครับถอดประกอบ โดย จะมีสกรูด้านหลังนะครับสามตัวนะครับสกรูด้านหลังสามตัวนะครับก็ถอดออกนะครับ ครับก็หลังจากเพื่อนๆถอดน็อตฝาหลังออกทั้งหมดสามตัวแล้วนะครับเราก็ เปิดออกมาเลยนะครับเปิดฝาหลังออกมานะครับเราก็จะมาเจอจุดบัดกรีตามนี้นะครับจุดบัดกรีก็คือเขาจะมีสกรีนตัวหนังสือบอกนะครับว่าสายสีอะไรทำหน้าที่อะไรบนบอร์ดนะครับก็ เดี๋ยวเราก็อาจจะจดบันทึกหรือว่าถ่ายภาพไว้เป็น เอกสารส่วนตัวนิดนึงนะครับกันลืมนะครับตัวนี้พลาดกันเยอะนะครับพลาดกันเยอะนะครับสำหรับการไม่เก็บ เป็นเอกสารหรือภาพถ่ายนะครับทำให้เกิดการหลงหลงลืมลืมแล้วก็เข้าผิดเข้าถูกทำให้การทำงาน ของอุปกรณ์ผิดเพี้ยนไปนะครับก็ เราก็เก็บข้อมูลกันไว้ก่อนนะครับ ครับก็ ขั้นตอนถัดมานะครับก็เราจะเห็นสายสีเขียวนี่ไหมครับสายสีเขียวเนี่ย เขา จะขวางการทำงานเรานิดนึงนะครับก็เดี๋ยวเรา จะบัดกรีเอาเขาออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาแต้มที่หลังนะครับ บัดกรีออกไปแล้วก็เก็บฝาหลังไว้ บริเวณอื่นนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ ขวางการทำงานของเรานะครับ ก็ตอนนี้อาจจะเสียงดังนะครับเรื่องจาก พัดลมดูดอากาศของผมนะครับเพราะว่าเนี่ยเราทำงานตรงนี้นะครับมันฟุ้งนะครับมันฟุ้งด้วยด้วยควันตะกั่วนะครับก็จะดูดเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ ก็อาจจะดูเสียงดังสักนิดหนึ่งครับ ตอนนี้เราก็ตัดเลยนะครับตัด เพื่อที่จะไปทำสายเส้นใหม่ก่อนนะครับเราก็เคย นำมาบัดกรีแทนตำแหน่งเดิมนะครับ สายเส้นใหม่ที่เราจะใช้นะครับสายเส้นใหม่ที่เราจะใช้ก็สายอะไรก็ได้นะครับสายอะไรก็ได้ นะครับคุณสมบัติ ก็คือให้มีคอสายภายในนะครับคอสายภายในที่จะใช้นะครับเท่ากันหรือมากกว่านะครับ ตัวนี้สำหรับ VERTEX นี้นะครับ VERTEX นี้จะใช้แค่หกเส้นนะครับหกเส้นก็คือสายแบบไหนก็ได้นะครับ ที่สามารถย้ำในหัวแลนแล้ว สามารถมีสายใช้งานได้หกเส้นนะครับเขาเรียกคอสายนะครับหกคอนะครับ ตัวนี้เป็นแปดคอนะครับก็คือเราก็ใช้สายไอคอมก็ได้นะครับสายไอคอม สองพันสองร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะต้องย้ายย้าย ยางทั้งสองฝั่งก็คือยาง ทางด้านฝั่งหัวแลนนะครับแล้วก็ฝั่งประคองด้านไม้นะครับออกนะครับไปใส่เส้นใหม่นะครับ ก็ ตัดออกเลยนะครับ ตัดเส้นใหม่ออกเลยนะครับ ตัดออกนะครับ เดี๋ยวเราก็ ย้ำใหม่ ครับ ตัดออกก็ย้ำใหม่ครับก็ ปอกสายให้ พอดีกับหัวแลนนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้แปดคอนะครับแปดคอสายสำหรับไอคอมครับ ก็ เราจะย้ำฝั่งแลนเราก็ตัดฝั่งแลนออกมานะครับเพื่อที่จะ นำยาง ฝั่งแลนเนี่ยมาเข้าเส้นใหม่นะครับ อ่า ครับ ย้ายมานะครับย้ายมาครับอ่าใส่ไว้ก่อนนะครับกันลืมเพราะบางที พลาดมาหลายครั้งแล้วนะครับก็เลยเอามาบอกเพื่อนๆได้นะครับคือเราย้ำเรียบร้อยแล้วอ้าวลืมใส่ลืมใส่ยางตัวนี้นะครับเราก็ต้องตัดแล้วก็เอาเข้ามาใหม่นะครับ ถ้าเราจะเอามาจากฝั่งนี้โอ้ลูดอีกนานนะครับลูดมาอีกนานนะครับกว่าจะผ่านสายขดมาได้นะครับ มันจะทำให้ ล่าช้าครับก็วัดประมาณนี้นะครับใกล้เคียง ใกล้เคียงก็ ปรับหัวสายนิดนึงนะครับก็คือตัดปรับหัวสายให้มันเท่าๆกันนิดนึงนะครับ ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียง ครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ สำหรับ ผมนะครับก็คือการเปลี่ยนสายไมค์เนี่ยผมไม่ค่อยฟิกนะครับเรื่อง เรื่องสีสายนะครับเพราะว่าผมใช้การนับพินเอานะครับ เราก็ใส่สีอะไรก็ได้นะครับ ใส่ไปเลยนะครับของผมก็ย้ำตามสะดวกผมนะครับก็คือ ย้ำให้มันครบแปดเส้นละกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆอาจจะเรียงสีตามตามเส้นเก่าก็ได้นะครับเพื่อว่า ความผิดพลาดก็จะน้อยลงนะครับความผิดพลาดก็จะน้อยลง สำหรับเพื่อนๆที่ เริ่ม ทำการเปลี่ยน สายเองด้วยตัวเองใหม่ๆนะครับก็ อาจจะดูสับสนนิดนึงนะครับถ้าถ้าสีมันไม่เหมือนกันนะครับก็ หุ้มเรียบร้อยนะครับย้ำใหม่ ยางหุ้ม หัวแลนก็ เรียบร้อยดีนะครับตรงนี้นะครับ ครับแล้วก็สำหรับ ฝั่งทางไม้นะครับยางประคองนะครับยางประคองทางด้านฝั่งไม้นะครับก็ ดึงเอาออกมานะครับดึงเอาออกมาสายที่แตกนี่ก็คือทิ้งไปเลยนะครับไม่ได้มี ประโยชน์สำหรับเราละนะครับ เนี่ยมันก็จะมี เศษสายเก่าที่เปื่อยคาอยู่ในในรูนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะต้องมาเอาตรงนี้ออกก่อนนะครับ โดยการใช้ อุปกรณ์ที่เพื่อนๆมีอาจจะเป็น ไขควงแบนนะครับเล็กๆหน่อยนะครับก็คือค่อยๆแคะมันออกนะครับค่อยๆแคะเอา ไอสายที่เปื่อยออกนะครับสายที่เปื่อยออก ครับ แคะไปเรื่อยๆนะครับไม่รีบนะครับ ครับก็ เราก็แคะไปเรื่อยๆนะครับแคะไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เกือบหมดแล้วนะครับ สังเกตว่าทะลุแล้วนะครับทะลุแล้วนะครับ เห็นแสงสว่างอีกด้านหนึ่งนะครับแต่ว่าคนนี้เขาจะมี เป็นขอบทองเหลืองนะครับที่ รัดสายไม้เดิมฝังอยู่ข้างในนี้นะครับเราก็ต้องค่อยๆแกะเอาออกนะครับแกะเอาออก เพื่อที่จะ นำเส้นใหม่เข้าไปนะครับ แคะเลยนะครับ ระวังมือนิดนึงนะครับ เราเห็นตะเข็บเขาแล้วก็แคะนะครับ ตะเข็บก็ทำให้มันบี้ๆนิดนึงนะครับแล้วก็ ครีมปักแหลมนะครับครีมปักแหลมช่วยเราได้นะครับแหย่เข้าไปครับ อ่า ครับ นี่นะครับ ไอ้ปลอกทองเหลืองนะครับที่เขา รัดสายเส้นเก่าไว้นะครับก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยนะครับเราก็ไม่ใช้นะครับก็เอาออกทิ้งไปเลยนะครับ ครับแล้วก็พอเราเอา เศษสายเก่ากับ ขอบทองเหลืองนะครับออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับเกตดูว่ารูสะอาดหรือยังนะครับถ้าสะอาดแล้วก็เราก็มาเตรียมสายนะครับเตรียมสายก็โดยการ วัด ความยาวนะครับวัดความยาวจาก จุด ตรง ใต้ไมค์นะครับใต้ไมค์ก็คือขั้วไมค์นั่นแหละครับเนี่ยตรงตรงบริเวณสายนะครับ เราก็เอาอันนี้ไปเทียบก็ได้นะครับ เมื่อใส่เข้าไปแล้วนะครับให้ให้ปลายสายเนี่ยอยู่ใกล้เคียงกับจุดบัดกรีนะครับเพื่อว่าเราจะได้ไม่ต้องต่อสายนะครับ แล้วก็ โดยประมาณนะครับอ่าแล้วเราก็ ปอกสายนะครับ ปอกสาย ก็มีดก็อย่างที่แจ้งนะครับไม่ต้องคมมากนะครับเพราะว่าถ้าคมปุ๊บเนี่ยมันจะบาด คอสายด้านในนะครับเป็นตำหนินะครับ หลุดแล้วนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเราก็ ตรงนี้ สวมเข้าไปนะครับแล้วก็ตกแต่งนิดนึงนะครับ ครับก็หลังจากเราปอกสายนะครับสำหรับ เราปอกสายเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะ ใส่ทางด้านฝั่งไมค์นะครับแล้วก็ลองสวมดูนะครับลองสวมดูก็ถ้ามันมันคับจนเกินไปเราก็ต้อง อ่าใช้ คัตเตอร์นะครับซึ่งต้องอาศัยความคมๆนิดนึงนะครับก็เหลาเหลาฉนวนนะครับเหลาฉนวนให้ มัน เล็กลงนะครับเพื่อที่จะ ใส่ยางประคองไมค์เข้าไปได้นะครับก็ตอนนี้เรียบร้อยนะครับ ใส่เรียบร้อยนะครับ ก็เราก็อาจจะใช้ cable tie นะครับ รัดเพื่อ การการ ย้อนกลับนะครับการกระตุกย้อนกลับประมาณนั้นนะครับ แล้วก็รัด cable tie ตรงคอนิดนึงนะครับ อ่า ครับ ก็เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับสายนะครับการเตรียมสายเพื่อที่จะเปลี่ยนไมค์ของ VERTEX นะครับ ครับก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือปอกสายนะครับปอกสายเพื่อที่จะ ไล่ตะกั่วนะครับเพื่อที่จะใช้ในการบัดกรีลงบอร์ดแทนเส้นเดิมนะครับ ก็ปอกปลายปลายนิดนึงนะครับ ปลายละนิดละนิดละนิดนะครับก็สักประมาณสองมิลสามมิลอะไรประมาณนี้มิลสองมิลนะครับนิดๆนะครับ ไม่ต้องปอกเยอะนะครับปอกยาวไปก็มีปัญหาในการบัดกรีนะครับทำให้มันอาจจะเอ็นไปโดนส่วนอื่นๆทำให้เกิดการลัดวงจรได้นะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยก็ ไล่ตะกั่วนิดหนึ่งนะครับไล่ตะกั่วตรงปลายปลายนะครับที่เราปอกไว้ตะกี้นะครับ ไล่ตะกั่ว ครับ ครับก็ไล่ตะกั่วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาค่อยๆไล่เปลี่ยนทีละเส้นนะครับบนบอร์ดนะครับไล่เปลี่ยนทีละเส้นโดยอ้างอิงจาก จาก หัวแลนเดิมก็ได้นะครับ อ้างอิงจากหัวแลนเดิมก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆเก็บไว้นะครับก็ก็จะสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือ เราจะนับจากฝั่งไหน ก็เริ่มต้นที่เรานะครับเริ่มต้นที่เราเราจะนับฝั่งไหนก็ได้นะครับ อันนี้ เรา จะนับจากทางด้านซ้ายมือเรานะครับทางด้านซ้ายมือเราก็คือฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะครับซ้ายมือของเราก็คือสีขาวครับสีขาวครับสีขาวก็คืออยู่อยู่ ตำแหน่งของ ขั้วแลนนะครับช่องที่หนึ่งนะครับ ของฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับของเส้นใหม่ก็คือ อ่าขาวเหมือนกันนะครับขาวเส้นที่หนึ่งสีขาวทางด้านซ้ายมือนะครับเราก็ บัดกรีเส้นสีขาวออกนะครับบัดกรีเส้นสีขาวออก เส้นสีขาวบนบอร์ดนะครับบัดกรีเส้นสีขาวบนบอร์ดนะครับออกนะครับ อ่า ก็เอาสีขาวของเส้นใหม่ใส่ลงไปนะครับสีขาวของเส้นใหม่ใส่ลงไป ครับ แล้วก็ ต่อไป ต่อไปนะครับ สองไม่ได้ใช้นะครับ ร่องที่สองหรือ พินที่สองไม่ได้ใช้นะครับพินที่สามเป็นสีน้ำเงินนะครับพินที่สามเป็นสีน้ำเงินครับพินที่สามสีน้ำเงิน เราก็มาไล่ฝั่งนี้นะครับพินหนึ่ง สอง สาม สามนี้สีเทานะครับก็เอาสีเทานะครับสีเทา ไปแทนน้ำเงิน นะครับ โดยการ เอาน้ำเงินบนบอร์ดอันเก่าออกนะครับ อ่าแล้วเราก็เอาสีเทาลงไปแทนนะครับสีเทาลงไปแทนครับ อันนี้กรณีที่ ไม่ได้เรียงสีนะครับไม่ได้เรียงสีแบบผมนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเรียงสีก็คือเปลี่ยนได้ตามสีเลยนะครับก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนได้ตามสีเลยนะครับ ก็ ไล่จาก ซ้ายมือไปจนถึงขวามือนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็อย่างที่แจ้งนะครับก็เรา ไล่บัตรกีมาจนหมดแล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่แจ้งก็คือ ชุดเก่าเนี่ยเขาจะใช้แค่หกเส้นนะครับแต่ว่าสายเส้นใหม่เรามีแปดเส้นนะครับเพราะนั้นที่เหลือเนี่ยก็คือตัดทิ้งนะครับตัดทิ้งเหลือสอง สองเส้นนะครับสองเส้นที่ไม่ได้ใช้งานก็ตัดทิ้งนะครับตัดทิ้งไปเลยนะครับ ทำอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะไปช็อตอย่างอื่นนะครับ ก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็จำได้ไหมครับเราบัดกรีฝาหลังออกไว้นะครับสายเส้นสีเขียวนี้นะครับสายเส้นสีเขียวก็เอาใบบัดกรี กลับคืนที่เดิมนะครับกลับคืนที่เดิมก็คือเขาจะมีบอกไว้นะครับว่า green เป็น hook นะครับเป็น hook ก็คือ อ่าด้านหลังนะครับตะขอแขวนไม้นะครับ hook นะครับ อ่าบัดกรีคืนที่เดิมนะครับ บัดกรีคืนที่เดิมเรียบร้อยนะครับคราวนี้เราก็มาเก็บสายนะครับมาเก็บสายให้เข้าที่ตามเดิมนะครับ โดยการเอายาง ไม้นะครับ กลับเข้าที่เดิมนะครับก็ลองดูนะครับว่าฝั่งไหนมันเป็น ฝั่งที่ถูกต้องนะครับถ้าฝั่งถูกต้องเนี่ย ยาง คอไม้นะครับจะต้องเข้าที่สนิทนะครับถ้าไม่สนิทแสดงว่าผิดข้างนะครับก็ให้กลับใหม่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยก็ จัดสายข้างในให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ทำความสะอาดกับ ไอ อาจจะเป็นเศษตะกั่วหรืออะไรที่ค้างคาอยู่ด้านในนะครับมันอาจจะไปช็อต ภายหลังได้นะครับแล้วก็ ประกบฝาหลังคืนที่เดิมนะครับ เช็คความสนิทเรียบร้อยของ อุปกรณ์ครับ หากจะมีอะไรค้ำอะไรอย่างนี้นะครับก็เพื่อนๆก็เช็คความสนิท ของตะเข็บนะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยทั้งหมด นะครับ ก็ ใส่น็อตปิด คืนนะครับใส่น็อตปิดฝาหลังคืนที่เดิมนะครับทั้งสามตัวครับ ก็ เพื่อนๆสามารถ ทำได้ด้วยตนเองนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยสายสายบางรุ่นจะไม่มีจำหน่ายตรงรุ่นนะครับเพื่อนๆก็ต้อง สามารถเปลี่ยนเอาสายอะไรใส่ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องสายตรงรุ่นเท่านั้นนะครับ เพราะถ้ารอสายตรงรุ่นบางทีก็อาจจะ ไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่า เขาไม่ผลิตนะครับ เขาก็ผลิตรวมๆนะครับว่าสามารถที่จะ ดัดแปลงหรือ นำไปประยุกต์ใช้กับงานใดๆได้นะครับก็ตอนนี้เรียบร้อยนะครับ เก็บ ขั้วแลนให้ดีนะครับเหมือนเดิมครับ ก็เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนสาย ไมค์ของ Vertex Standard นะครับ เอ็ม เอช หก เจ็ด เอ แปด เจ นะครับสวยเหมือนเดิมนะครับก็แค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ ถัดไปเราก็ถ้าเรามีเครื่องนะครับเรามีเครื่อง เครื่องของตนเองเราก็ทดสอบหน้าเครื่องได้เลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆที่ ไม่มีเครื่อง นะครับ ก็ ทดสอบกับ Yaesu เอฟ ที สองพันสี่ ได้นะครับ เพราะไมค์ตัวนี้ถ้าได้มา แบบนี้เลยนะครับสามารถใช้กับ Yaesu เอฟ ที สองพันสี่ ได้นะครับ แต่ว่าเสียงมันอาจจะเบานิดนึงนะครับเราก็อาจจะต้องไปแก้ไขวงจรภายในนะครับเพื่อให้มันเสียงดังในแบบฉบับของ Yaesu แท้นะครับ ก็ในที่นี้ของผมนะครับของผมไม่มีเครื่องที่เป็น VX สองพันสอง นะครับผมก็จะใช้ Yaesu เอฟ ที สองพันสี่ เป็นตัวทดสอบการทำงานนะครับเพราะว่าเขาสามารถที่จะ ที เอ็กซ์ ได้ ด้วยไมค์ตัวนี้นะครับ ครับก็อย่างที่แจ้งนะครับก็คือถ้าเพื่อนๆไม่มี เครื่อง VX สองพันสอง นะครับก็สามารถใช้ Yaesu เอฟ ที สองพันสี่ เป็นตัวทดสอบได้นะครับก็คือในเคสนี้เป็นงานของลูกค้าส่งมานะครับก็คือผมไม่มีเครื่อง VX สองพันสอง แน่นอนนะครับ ก็จะใช้ เอฟ ที สองพันสี่ ตัวนี้เป็นตัวทดสอบงาน ให้ลูกค้านะครับก็ เสียบหน้าเครื่องเลยนะครับ อ่าพอเสียบเข้าไปนะครับ ก็คือหน้าจอไม่มีการช็อตไม่มีวูบวาบนะครับ สามารถ control ได้อื่นๆได้ตามปกตินะครับ แสดงว่าจอไม่ค้างนะครับ ตอนนี้ก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ การเปลี่ยนสายที่จะ ใช้งานได้นะครับ ต่อไปก็คือลอง กด พี ที ดูนะครับ สั่ง ที เอ็กซ์ นะครับ เครื่องสามารถ ที เอ็กซ์ ได้ตามปกตินะครับ อ่าก็ใจชื้นขึ้นมานิดนึงนะครับ ลองออกอากาศดูนะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบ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  ครับ ที เอ็กซ์ ได้แล้วเสียงต้องออกนะครับ เสียงออกก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของการเปลี่ยนสายแล้วใช้งานได้นะครับ ก็ หากเพื่อนๆถูกใจนะครับ เพื่อนๆถูกใจก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อว่าจะได้ รับชมผลงานของ แอม ใน ชุดต่อๆไปนะครับ ก็คือฝากช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ คง มีไว้เท่านี้นะครับ ครับผมก็สวัสดีครับ